กลายเป็นประเด็นร้อนที่กำลังได้รับการจับตามองอีกครั้งสำหรับว่าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะตำแหน่งทางการเมืองที่มีความสำคัญไม่แพ้เก้าอี้ตัวไหนของรัฐบาล ที่ผ่านมาตำแหน่งประธานสภาส่วนใหญ่จะอยู่ในโควต้าพรรคการเมืองที่มีเสียงเป็นอันดับหนึ่งมาตั้งแต่อดีต อาทิปี 2544 เป็นชื่ออุทัยพิมพ์ใจชน จากพรรคไทยรักไทย ในรัฐบาลทักษิณชินวัตร ปี 2548 เป็นชื่อโภคินพลกุล จากพรรคไทยรักไทย ในรัฐบาลทักษิณ ปี 2551 เป็นชื่อยงยุติยภัยรัตน์ จากพรรคพลังประชาชน ในรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวช จากนั้นในปี 2551 ก็สลับมาเป็นชัยชิดชอบ จากพรรคภูมิใจไทย หรือในปี 2554 เป็นชื่อสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ จากพรรคเพื่อไทย ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะมีเพียงปี 2562 ที่มีชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่พรรคประชาธิปัตย์มีเสียงน้อยกว่าพรรคพลังประชารัฐในฐานะแกนนำรัฐบาล แน่นอนว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังชิงไหวชิงพริบในขณะนี้ จะมีการโฟกัสไปที่ตำแหน่งประธานสภาเป็นเก้าอี้แรกๆ ต่อการโหวตผู้ที่ไปดำรงตำแหน่งก่อนถึงขั้นตอนการเลือกนายกรัฐมนตรี จึงเป็นที่มาของความเคลื่อนไหวจากปิยบุตรแสงกนกกุล ผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล ออกมาโพสต์ส่งสัญญาณว่าตำแหน่งประธานสภาควรเป็นของพรรคก้าวไกลโดยไม่ควรถอยให้ไปมากกว่านี้ เพราะเรื่องนี้ปิยบุตรรู้ดีว่าหากพรรคก้าวไกลหลงเหลี่ยมการเมืองโดยเสียเก้าอี้ประธานสภาไป ก็ทำให้พรรคคู่แข่งเป็นผู้กำหนดเกมในสภาแทน รวมถึงขณะนี้ก็ไม่มีสิ่งใดการันตีว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองจะมีโอกาสที่พิธาและก้าวไกลจะถูกโดดเดี่ยวภายหลังการโหวตเลือกประธานสภาเสร็จสิ้น โดยเป็นชื่อสสจากพรรคการเมืองอื่น และอาจทำให้เป็นช่องว่างให้พรรคการเมืองขั้วตรงข้ามอาจมาเปิดเจรจากับพรรคเพื่อไทย และกระทบไปถึงทิศทางการเมืองของก้าวไกลอาจเปลี่ยนไปได้ทุกเมื่อ ขณะเดียวกันจากพลุสัญญาณที่ปิยบุตรโพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องตำแหน่งประธานสภาออกมาไม่ถึง 24 ชั่วโมง ก็มีความเคลื่อนไหวของเฟซบุ๊กพรรคก้าวไกล ออกมาโพสต์แสดงจุดยืนต่อการใช้สถานะประธานสภาในการผลักดันกฎหมายฉบับสำคัญ โดยเฉพาะจะผลักดันหลักการรัฐบาลโปร่งใสและประชาชนมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย แน่นอนว่าความเคลื่อนไหวจากปิยบุตรและพรรคก้าวไกลครั้งนี้ ก็เป็นสัญญาณยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ยอมเสียเก้าอี้ประธานสภาให้กับพรรคเพื่อไทย ที่ได้ยื่นข้อเสนอขอเก้าอี้ประธานสภาให้อยู่ในโควต้าของพรรคเพื่อไทยด้วยเช่นกัน สำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นก็มาจากสิ่งที่พรรคเพื่อไทยมองว่าหากพิธา ได้เสนอตัวเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปแล้ว ดังนั้นตำแหน่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติก็ควรเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทย นอกจากนี้แรงต่อรองของพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยก็อยู่ในอำนาจใกล้เคียงกัน จากตัวเลขสสที่ห่างกันเพียง 10 ที่นั่ง ทำให้ตำแหน่งประธานสภาต้องจับตาว่าทั้งสองพรรคจะเสนอชื่อแข่งกันเองหรือไม่ ท่ามกลางกระแสข่าวอีกด้านว่าขั้วรัฐบาลเดิมอาจส่งตัวแทนชิงเก้าอี้ประธานสภาด้วยเช่นกัน ที่สุดแล้วชนวนร้อนเก้าอี้ประธานสภาครั้งนี้จะเป็นด่านชี้วัดว่ารัฐบาลก้าวไกลจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ หรือสุดท้ายต้องถูกบีบให้กลับไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอีกครั้ง